ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาโชว์ Two Time Milestone ทุก milestone แล้วก็ skin เสริม Nightshade ด้วยครับ เอาละแล้วก็ไปเริ่ม milestone 1กันเลยครับ เอาล่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น milestone 1ของ Two Time นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นแค่มีเข็มขัดเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีภาพ Two Time กับแอสซัว มีเขาเรียกว่าอะไร ที่พันแขนนะครับ ส่วนนี้คือชีวิตที่สองนะชีวิตแรกก็เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ชีวิตที่สองก็จะมี หนามเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเลยนอกนั้นก็ด้านหลังมี อะไรก็ไม่รู้ด้วยเป็นผ้าปิดแผลมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นั่นแหละ milestone หนึ่งก็มีแค่นี้ไป milestone สองกันเลยครับ เอาล่ะท่านผู้ชมก็มา milestone สองนะครับ milestone สองก็มีผ้าพันคอเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวว่ามีแค่นี้อ๋อแล้วก็มี เป็นรองเท้าท่านผู้ชมเป็นรองเท้า ที่เพิ่มเข้ามาใช่ครับมีแค่ ผ้าพันคอกับรองเท้า ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเหมือน milestone หนึ่งโอ้แต่ตรงนี้ มีสัญลักษณ์เป็นรูป spawn มาด้วย รูปเกิดนะครับ ก็ milestone สองมีแค่เนี้ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มันถือว่าดูเท่อยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไป milestone สามกันเลยครับ เอาล่ะท่านผู้ชม milestone สามนะ milestone สามก็จะมี เสื้อคลุมมาใหม่นะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับจากสีดำรูป spawn นะครับกลายเป็นสีขาว รูป spawn ตรงเอวก็เป็นสีขาวซะด้วยซ้ำ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็หน้าตา Two Time เปลี่ยนไปด้วยนะ เห็นหน้าดิ หน้ากลายเป็นแบบนี้เฉยเลย อีพี่น้ำลายย้อยแต่น้ำลายเป็นสีม่วงเลยนะประเด็นนะขอบตาก็นำเหมือนคนนอนน้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับ milestone สามนะ มีแค่ผ้าคลุมเพิ่มเข้ามา แล้วก็ทำให้เสื้อเป็นสีขาวแล้วภาพแอสลัวยังอยู่นะครับ ส่วนทิมแทงก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะท่านผู้ชมสำหรับ milestone สามนะ เพราะปกติเขาจะ อย่างเชเลกี้จะเปลี่ยนดาบที่ milestone สามแต่ Two Time ไม่มีนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ก็ มีแค่นี้ แล้วก็ชีวิตที่สองเขาไม่ทำให้ไอ ปีกด้านหลังมันเป็นสีขาวเรืองแสงเหมือนอันเก่าแล้ว ซึ่งถือว่าแย่นะ ผมชอบอันเก่ามากกว่า ก็ไปเจอกัน milestone สี่เลยครับ มาท่านผู้ชม milestone สี่ milestone สุดท้ายครับ ก็ตอนนี้ Two Time มีหมวกเป็นแม่มด แล้วหมวกก็มีเข็มขัดตรงรอบๆเลยนะ เสื้อด้านในมีนะครับเป็นเหมือนเดิม แล้วก็มีสร้อยคอเป็นรูป spawn เรืองแสงสีขาวด้วยนะ แล้วก็เหมือนกับผ้าคลุมจะมิดชิดกว่าเดิมมั้ง แล้วก็ตรงแขนนะเปลี่ยนไปด้วย เป็นอะไรก็ไม่รู้ตรงแขนตรงนี้ หน้าตาก็เปลี่ยนไปนะครับ เหมือนกับดู ตื่นเต้นมากกว่าเดิม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกหน้าตา Two Time ว่าไงดี แล้วก็ตรงนี้มีการ์ด Two Time เอ้าเขาขีดหน้าแอสลัวออกเห็นไหมครับ ขีดกากบาทแอสลัวก็หน้า Two Time ปิดไว้ นี่คือ Two Time milestone สี่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเลย มันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ เอาจริงนะ ผมให้ถ้ารวมทุก milestone นะครับ ผมให้แค่ 7.5 เต็ม 10 มันไม่ค่อยเท่ แต่ผมชอบอันเก่ามากๆ อันเก่าผมให้ 10 เต็ม 10 เลย แต่อันนี้ผมให้ 7.5 พอมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ไปดู skin เสริมนะครับ หรือว่า Nightshade ไปกันเลยครับ เอาล่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือ skin เสริมสำหรับเลเวล 100 Two Time นะครับ แล้วก็ตัวเขาเป็นสีม่วงนะท่านผู้ชมสำหรับ Nightshade นะครับ ด้านหลังมีกิ่งไม้นะครับ เป็นกิ่งไม้ตอนกลางคืนสีดำนะครับสองอัน แล้วก็ตรงไหล่มีดอกไม้ตอนกลางคืนนะครับ ประมาณนั้นแหละ ผมก็กลายเป็นสีม่วงอมชมพู แล้วก็มีเขางอกออกมาด้วย หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มั้ง มีน้ำลายยืดออกมาด้วย แทงก็แทงปกตินะครับ มีดไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ลิชรัลก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป อันนี้คือร่างแรกนะท่านผู้ชม อันนี้คือร่างแรก ส่วนนี่คือร่างสอง เมื่อกี้ร่างหนึ่ง อันนี้ร่างสองนะท่านผู้ชม แตกต่างกันมาก เอาล่ะ อย่างแรกก็คือ มือไปเปื้อนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็กิ่งไม้ยาวกว่าเดิม กิ่งไม้ด้านหลังยาวกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้มีสามกิ่งแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ กิ่งไม้ยาวกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีดอกไม้งอกตามกิ่งด้วยนะประเด็นอะ ตรงกลางมีเป็นดอกไม้โผล่มาจากอกนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตาเหรอ ตาข้างหนึ่งมันหายไปแล้วอะ แม่งยุบเข้า ตายุบเข้าไปด้านในข้างหนึ่งนะท่านผู้ชม โคตรน่ากลัว ก็นี่คือ skin เสริม skin เสริมผมชอบมาก ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย เท่มากท่านผู้ชม ชอบมาก skin เสริม ก็มันใช้เวลานานกว่าจะถึงเลเวล 100 Two Time นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย